สวัสดีครับผมอาจารย์ดร.รัฐนันท์ รถทองนะฮะขออนุญาตนำเสนอ งานวิจัยอื่นนะฮะที่ไม่ใช่ ผลงานวิชาการที่ใช้เพื่อจบการศึกษา งานวิจัยนี้ทำและตีพิมพ์ในปี 64 นะฮะตีพิมพ์ในเดือนพย 64 นะ ชื่อเรื่องภาวะผู้นำดิจิทัลของครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสามกองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เผยแพร่ในวารสาร TCI 1 นะ ของ วารสารร้อยแก่นสารนะ ปี 2564 นะเดือนพยเดือนพฤศจิกายนนะ ข้อจำกัดของงานนี้คือเก็บข้อมูลในช่วงโควิดสถานการณ์โควิดครับ บทนำจาก สถานการณ์ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีและการเข้าสู่ ยุคดิจิทัลนะฮะ ประเทศไทยก็ มีกฎระเบียบและกฎหมายนะฮะที่ส่งเสริม การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ได้แก่วิสัยทัศน์ประเทศไทย 4.0 นะฮะและก็ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 12 นะในช่วงที่ทำนี้เป็นแผน 12 อยู่ ปัจจุบันเป็นแผน 13 แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็แผนการศึกษาแห่งชาติ การศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะฮะจากสิ่งเหล่านี้ ทำให้เกิดแนวคิดในการพัฒนา ภาวะผู้นำของ บุคลากรทางการศึกษานะฮะ โดยเฉพาะครูนะฮะซึ่งจะต้องไป พัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติต่อไปเนี่ย จึง เป็นหลักการและเหตุผลที่สำคัญนะในการทำวิจัยในเรื่องนี้นะ สำหรับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษานะและก็เพื่อนำเสนอข้อเสนอแนะในการพัฒนา ภาวะผู้นำดิจิทัลนะกรอบแนวคิดมี 3 ข้อนะฮะก็คือ การปรับตัวและการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษาแบบดิจิทัลนะฮะการปรับกฎระเบียบและกฎหมาย ปรับวัฒนธรรมและทัศนคติ เพื่อใช้เทคโนโลยี วิสัยทัศน์ดิจิทัลและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีก้าวกระโดดนะฮะข้อ 3 กลุ่มตัวอย่างเป็นครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสามกองนะจำนวน 48 คนนะ เครื่องมือที่ใช้คือแบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้างนะฮะ แล้วก็แบบประเมินความเหมาะสมนะฮะ สถิติที่ใช้เป็นสถิติเชิงพรรณนาได้แก่ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและก็ร้อยละนะฮะ การศึกษา โดยรวมในองค์ประกอบที่1นะฮะ การปรับตัวและการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษาดิจิทัลนะอยู่ในระดับมาก ในข้อ 2 การปรับกฎระเบียบกฎหมายและการปรับวัฒนธรรม และทัศนคติในการใช้เทคโนโลยีนะอยู่ในระดับน้อย และก็วิสัยทัศน์ดิจิทัลและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีก้าวกระโดดนะอยู่ในระดับน้อย โดยรวมโดยเฉลี่ยนะฮะ ผลการศึกษาพบว่าภาวะผู้นำดิจิทัลอยู่ในระดับปานกลางนะฮะ จากตารางข้อนี้นะ โดยเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลาง ข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้นะฮะ ข้อ 1 สถานศึกษาควรปรับสภาวะแวดล้อมการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานนะฮะตามแนวคิดของภาวะผู้นำดิจิทัลรวมถึงกฎระเบียบและกฎหมายนะข้อ 2 เปิดการฝึกอบรมประชาสัมพันธ์ภาวะผู้นำดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความรู้และความเข้าใจในเรื่องดังกล่าว ข้อ 3 ควรส่งเสริมการศึกษาวิจัย และการเชื่อมต่อนะเข้าถึงฐานข้อมูลเพื่อการวิจัยในเรื่องภาวะผู้นำดิจิทัลเกี่ยวกับ สถาบันทางวิชาการทั้งในและภายนอกประเทศนะฮะ ข้อ 4 นะฮะติดตาม การเผยแพร่องค์ความรู้ใหม่ๆจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะและก็แพลตฟอร์มอื่นๆ โดยเฉพาะองค์ความรู้เกี่ยวกับ disruptive technology นะเพื่อภาวะพัฒนา ภาวะผู้นำดิจิทัลนะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะควรศึกษา นะภาวะผู้นำ ดิจิทัลในโรงเรียนอื่นๆนะ เช่นโรงเรียนของเทศบาลโรงเรียนอื่นๆ เช่นโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียว เทศบาลวัดขจรรังสรรค์เทศบาล ปลูกปัญญานะฮะและเทศบาลเมืองภูเก็ตโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี เทศบาล อื่นๆนะ ต่อไปนะฮะ ข้อ 2 ควรศึกษาวิจัยนะภาวะผู้นำดิจิทัล ว่ายังควรมีองค์ประกอบอื่นๆนะฮะ ในการศึกษาครั้งนี้มีแค่ 3 องค์ประกอบ เพราะนั้นควรจะมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติม นะเพื่อปรับองค์ประกอบให้มีความสอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะฮะอื่นๆต่อไปนะซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่าที่ในการวิจัยครั้งนี้นะใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรนะฮะขอบคุณมากครับ